โอเคค่ะอยากถามถึงความยากง่ายที่เราได้รับบทบาทเป็น CEO Terry ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับการเป็น CEO Terry นะคะ ทุกคนจะบอกว่าก็ ไม่ได้ยากสำหรับลี่คือช่วงแรกเนี่ยในการเริ่มธุรกิจมันยากอยู่แล้วเนาะพี่อิน
อืม ใช่
แต่ว่าพอเราทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งเนี่ยลี่มีความรู้สึกว่าเราสามารถทำได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ประสบความสำเร็จเนาะถึงแม้จะเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันคืออุปสรรคในการทำงานอยู่แล้วเนาะพอลี่ได้ทำมาสักระยะประมาณเข้าปีที่3นะคะลี่รู้สึกว่าการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ลี่ชอบ
ครับ
เราทำแล้วเราสนุกกับมัน เราทำแล้วเรามีความสุข ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเนี่ยลี่ก็สามารถผ่านไปได้ค่ะ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดขนาดนั้นค่ะ
ค่ะทำไมเราถึงเลือกอินสารินเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของเรา
ทำไมถึงเลือกคุณอิน
ทำไมฮะอยากรู้เหมือนกันครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าบอกทุกคนเสมอว่าไม่ใช่แค่ Terry เลือกคุณอินวันนี้ค่ะ แต่ว่าคุณอินต้องเลือกเทอรี่ด้วย
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อินมากค่ะ แล้วก็ คือ มันแสดงให้เห็นว่าแปลว่าสินค้าของเราเนี่ยก็มีคุณภาพ
อืม
พี่อินถึงเลือกที่จะตอบรับการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Terry แล้วก็พี่อินเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงมากสำหรับ น้องมีความรู้สึกว่า
เราเหมือนกันเรามีความเหมือนกัน
ใช่ๆเรารู้สึกว่า DNA มีความเข้ากันแล้วก็เข้ากับแบรนด์เพราะว่าเป็นนักธุรกิจเหมือนกัน แล้วก็พี่อินเป็นคนที่ ทำงานหนักแล้วก็เก่งรอบด้าน แต่ว่าทุกคนดูสิคะว่าผิวหน้าพี่อินคือแบบว่าไม่โทรมเลย
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ลี่มองว่าพี่อินนะคะ เป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่
อืม
ที่ทำงานหนักแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ชื่อคุณอินนะคะ ก็ยังคล้ายกับชื่อผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนั่นก็คือ Terry ดาราโกโดเซรั่มอินครีมเอ็กตราเซนซิทีฟเพราะฉะนั้นคุณอินเหมาะสมที่สุดค่ะที่จะเป็น New Presenter ของ Terry เนี่ยของเราในวันนี้ค่ะ
อ่ะสำหรับเป้าหมายต่อไปของแบรนด์เราเราวางไว้ยังไงบ้าง
เป้าหมายของ Terry เหรอคะ จริงๆลี่ไม่ได้เคยคิดว่าวันนี้ Terry จะมาถึงจุดนี้ได้ แต่ว่า มันมาจากความตั้งใจของลี่อายุเพียง 24 เท่านั้น เพราะว่าลี่ต้องการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคน แล้วก็เป้าหมายต่อไปคิดว่าแบรนด์ Terry จะไปสู่ global แน่นอนค่ะ
ต้องทำได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถามคุณอินหน่อยครับความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ตอนที่คุณลี่ติดต่อมาก็ดีใจครับ แล้วก็แอบให้น้องในทีมอ่ะไปทำ research ดูใน TikTok เพราะว่า
ค่ะ
Terry แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์ไทยที่คนใช้เยอะมากอยู่แล้วเลยอ่ะแล้วก็ยอดฮิตอยู่แล้วเราก็เลยแอบยังไม่เคยบอกเลยนะ ว่าเราอ่ะให้ทีมแอบสั่งมาใช้ก่อน
จริงปะเนี่ย
จริงๆจริงๆเลยจริงๆก่อนแล้วก็ใช้อยู่ประมาณ2 week มั้งครับแล้วก็ที่เราได้มีก่อนได้นัดคุยกันแล้วรู้สึกว่าเราใช้แล้วเราเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ไทยที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับคุณลี่ก่อนแบบว่าเฮ้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการวิจัยสนับสนุนรองรับด้วย แล้วก็การวิจัยดอกดาหลาเนี่ยเขาก็ทำกันมาเวลาเป็นหลักปีกว่าจะได้เซรั่ม in cream ตัวนี้ครับผมก็เลยมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนแบรนด์ดีๆแบบนี้ให้แบบไปไกลๆครับ
สุดท้ายให้คุณอินฝากชวนแฟนๆหน่อยครับมาติดตามแบรนด์
ได้เลยครับ ก็ขอฝากแบรนด์ Terry ไว้ในใจด้วยนะครับ โดยเฉพาะตัวเซรั่มนะครับ เป็นตัวเซรั่ม in cream นะครับดาหลา Floral Dose Extra Sensitive นะครับ ก็เป็นตัวสารสกัดจากดอกดาหลา ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีคุณภาพมาก ๆ ในราคาที่จับต้องง่ายมาก ๆ ด้วย แล้วก็จริง ๆ ผมว่าผมไม่ต้องพูดเยอะหรอก ไปดูใน TikTok หรือว่าไปดูในช่องทางการขายต่าง ๆ เนี่ย มีคนรีวิวให้อยู่แล้ว แล้วก็บอกเลยว่าของเขาดีจริงครับผมมั่นใจครับ
ฝากแบรนด์หน่อยค่ะฝากแบรนด์ของเรา
ก็ยังไงก็ฝากติดตามแบรนด์ Terry นะคะ
อืม
แบรนด์ของเด็กอายุน้อย 24 เท่านั้น แล้วก็ฝากติดตามพี่อินด้วยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอ
ขอบคุณครับ
insert สักครู่นะคะ
เดี๋ยวขอเก็บภาพหน่อย
Welcome to Star Society.